ไข่จ้าไข่ ไข่สดๆออร์แกนิกจากฟาร์มเลยนะจ้าแผงละร้อยยี่สิบบาทเองจ้า พี่ไหนพี่บอกว่าช่วงเทศกาลแบบนี้ไข่ไก่จะขายดีไง
ใจเย็นๆสิ เดี๋ยวเราก็ขายได้ ปีที่แล้วเราก็ขายหมดนี่
พี่มีรถมาแล้วเขากำลังจะมาซื้อไข่เราแน่เลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย คุณระวังหน่อยสิ เฮ้ย นี่คุณขับรถระวังระวังหน่อยสิ นี่คุณถอยรถแทบจะชนแผงไข่ของพวกเราแล้วนะ
อ้าวแล้วมันชนหรือยังอะเนี่ย รถยนต์สมัยเนี้ยมันมีเซ็นเซอร์รอบคัน นี่มาจากป่าไหนเนี่ย บ้านนอกว่ะ
พี่ดูดิ เรามาจองที่ก่อนนะ ถ้าเขาจะมาขายของอ่ะเขาควรจะขายแบบอื่นที่ไม่เหมือนกับของเราไหม
ในประเทศไทยเนี้ย มันมีกฎหมายข้อไหนไหม ที่ห้ามขายของแบบเดียวกันในสถานที่ใกล้ๆกันอะ ตลาดน้ำสำเพ็งเงี้ยเคยไปไหม คอวย
ไม่ต้องมาด่าพวกฉันหยาบคายแบบนี้ด้วยอ่ะ มาจอดขายของแบบเดียวกันแล้วไม่พอนะนี่จะมาด่าพวกฉันอีกฉันไม่ทนด้วย
เฮ้ย คุณใจเย็นๆก่อน อย่าให้เป็นเรื่องเลย แบบนี้โทรฟ้องตำรวจดีกว่า
นี่ไง พวกบ้านนอก สุ่มสี่สุ่มห้า ก็จะใช้กำลัง หัดใช้สมองบ้างนะ จะไปฟ้องตำรวจสิบโรงพัก ก็ไม่มีประโยชน์หรอก คอ แปลว่า คิด คิดให้เยอะๆหน่อย ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ วอ คือวิเคราะห์ หัดวิเคราะห์บ้าง รถที่มีเซ็นเซอร์อ่ะ มันจะไปชนคุณได้ยังไง ส่วนยอมันแปลว่าแยกแยะ หัดแยกแยะซะบ้าง ว่าไข่ที่ผมขายอ่ะ กับไข่ไก่บ้านนอกของพวกคุณอ่ะ มันมีขนาดต่างกันหลายเท่า ไข่ไก่ของผมอะ มีมาตรฐานระดับ จี พี รู้แบบนี้แล้วอะ ก็อย่ามากล่าวหาผม ว่าผมอะหยาบคาย
นะครับ ขายไข่ของเราไปครับ
นี่ลูกค้ามาแล้ว ไข่ไก่ค่ะไข่ไก่ออร์แกนิกค่ะแผงละยี่สิบบาทเองนะคะเชิญทางนี้เลยค่ะ
ไข่ไก่ครับผม แผงละร้อยยี่สิบเหมือนกันครับของผมใหญ่กว่านะครับผม
ร้อยยี่สิบบาทเองค่ะเชิญก่อนเลยนะคะ
ดูก่อนได้นะครับ ดูก่อนได้นะครับเออ ตั้งขายมาเป็นชั่วโมงละ ไม่มีใครจอดซื้อเลยเหรอวะ
เฮ้ยพี่ดูนั่นนี่มันจะทำอะไรอีกเนี่ย เฮ้ยพี่แบบนี้มันตัดราคากันชัดๆเลยนะ
ไม่เป็นอะไรหรอก คนแบบนี้ที่ไหนก็มี เราแค่เชื่อมั่นในสินค้าของเราก็พอ ว่าไข่ไก่ของเราอ่ะเป็นสินค้าออร์แกนิกปลอดสารพิษนะ
ไม่ได้ฉันไม่ยอมหรอก
กล้าขายตัดราคากันเลยเหรอ ขายมาเป็นชั่วโมงละขายไม่ออก ขายเท่าทุนเลยแล้วกัน จะได้กลับบ้านเร็วๆ
ไข่ไก่ค่ะไข่ไก่ออร์แกนิกค่ะแค่ร้อยบาทเองนะคะ ไข่ไก่ค่ะ พี่ยอด ตั้งแต่ทนไม่ไหวแล้วนะ เราไปเคลียร์กับมันให้รู้เรื่องเลยเถอะ
ไม่ต้อง เดี๋ยวพี่จัดการเอง โห ไข่ไก่แต่ละใบของพี่ทำไมมันใหญ่จังเลยแถวบ้านผมนี่ไม่มีเลยนะ ผมพอจะขอซื้อไปฝากญาติหน่อยได้ไหม
แน่นอนอยู่แล้ว ไข่ไก่ของผมอะมาระดับสากล แต่ถ้าคุณอะจะมาขอแบ่งขายฟองสองฟองอะผมไม่ขายหรอกนะเสียเวลา
ไม่ใช่แบบนั้นพี่ พอดีผมจะขอเหมาทั้งหมดเลยพอดีบ้านผมญาติเยอะ
ก็ได้เอาสิ
อ่ะนี่ครับพี่
เนี่ยผมยอมขายเท่าทุนเลยนะ พอดีผมมีธุระต้องไปทำต่อนะ เอาไปสิ พวกบ้านนอกเอ้ย ไม่เคยเห็นไข่ไก่ฟองใหญ่
นี่พี่ไปยอมมันทำไมเนี่ย แถมยังไปเหมาไข่มันมาอีก
ก็พี่เห็นราคามันดี นี่พี่ได้ราคาเท่าทุนมาเลยนะ
แต่ว่าพี่
เชื่อพี่เถอะนะ
ขอให้ขายให้ได้นะ ไอ้พวกโง่เอ้ย ขายจนตะวันตกดินอ่ะก็คงขายไม่ได้หรอก ได้เงินไปซื้อกับข้าวให้เมียแล้วเว้ย
พี่ นี่ขนาดของเราอะยังขายไม่หมดเลย แล้วพี่ไปเอาของมันมาเพิ่มอีกอะถ้าขายไม่หมดอะทำไงเนี่ย
ไข่ไก่ออร์แกนิกจ้าแผงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ไข่ไก่ใบใหญ่ๆแผงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้า
ไข่ค่ะ ไข่ออร์แกนิกค่ะ สดๆเลยนะคะ
ไข่แผงหนึ่งร้อยยี่สิบครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับ
เข้ามาดูกันได้เลยค่ะ
เอาไข่แผงหนึ่งจ้า
เออได้ค่ะ
อ่ะนี่ครับ
แผงละเท่าไหร่จ้า
ขอบคุณมากค่ะ เรามาซื้อใหม่นะค
แผงละหนึ่งร้อยยี่สิบครับ
อ๋อฉันเอาสองแผงจ้ะ
ะ
นี่จ้ะ
พี่ลูกค้ามาซื้อของเราเยอะแยะเลยอ่ะ
พี่บอกแล้วว่าให้ใจเย็นๆทำเลแถวเนี้ยพี่เคยดูมาแล้ว คนแถวเนี้ยเขาเลิกงานค่อนข้างช้า ไปะเดี๋ยวเราขายไข่ต่อดีกว่า
ได้ค่ะ ไข่ค่ะ ไข่สดๆเลยค่ะ
แผงร้อยยี่สิบจ้า
อะไรวะ นี่มันเอาของของเราไปขายดิบขายดีขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมตอนเราขายไม่เห็นขายดีแบบนี้เลยวะ เซ็งว่ะ